ไปกันเลยไปโอ้ยขาใครอ่ะสวัสดีครับคนเยอะจริงนะฮะ สงสัยไม่อยาก ให้คุณซูซี่เลี้ยงนะฮะเพราะคุณซูซี่ไม่ยอมเล่นด้วยเขาหลับตลอดเลยอ้าวตื่นแล้วเหรอคุณซูซี่ คุณซูซี่ตื่นแล้วเขาเห็นเราแล้วนะฮะว่าวิ่งเหมือนจะไวนะเนี่ย ต้องกดปุ่มตรงนี้ใช่ไหม เฮ้ยโอ้ยเหมือนจะไวแต่ไม่ไวนะฮะขาเขาซอยยิกๆเลยแต่ว่าความเร็วค่อนข้างต่ำ <laughs> โอเคหนีออกมาได้ละตรงนี้คืออ๋อ หยิบกล่องใช่ไหม นะฮะ โอเคแต่ว่าเรามองไม่เห็นกล่องของกันใช่ไหม โอเค ฮึบ ประมาณนี้ได้ปะอ่าได้แล้วผมไปก่อนนะ <laughs> อ้าตกอีกแล้วเพิ่งจะขึ้นไปเมื่อกี้นี่เอง โทษนี่แหละต้องหาจอบนะฮะ หาจอบหาเสียมโอเคได้มาแล้ว shovel อืออืออือขุดไปเลย shovel จึ๊บจึ๊บอุ้ยขุดลึกจัง